สรุป quest กิจกรรมสู่ธรรมชาติ ได้ candy น้องเอเลซันเพียบเลย สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็กิจกรรมเริ่มไปแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับก็ใครฟักไข่หมุนเสาอะไรก็ว่าไปบัตรมีขายแล้วนะฮะใครชอบฟักไข่ก็ซื้อบัตรฟักไข่นะใครไม่ชอบก็ไปตีบอสก็ซื้อบัตรตีบอสนะครับผมอธิบายไปคลิปที่แล้วละนะฮะทีนี้จะมาพูดถึง quest จากการหมุนเสา นะครับน้อง เอเลซันโอ้โหมาทุก quest เลยนะครับ ถ้าหมุนเสาได้เขาบอกว่าให้จับโปเกมอนไฟฟ้า5ตัวนะฮะคุณก็จะมีสิทธิ์ได้จับนี่ มาลีฟนะครับหรืออาจจะได้ candy ของน้องเอเลซัน3เม็ดนะครับหรือได้โปเกบอลหรือได้เกรดบอลก็ได้นะครับมาลีฟก็ถ้า IV 100จากการทำ quest ก็จะคือ424นะครับ หรือถ้า คุณจับโปเกมอนพิษ5ตัวนะครับโปเกมอนพิษ5ตัว นะครับ ก็จะได้จับกัสลี่นะครับ IV 100อยู่ที่527นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้นี่ฮะ candy ของเอเลซัน นะฮะโปเกบอลแล้วก็เกตบอลด้วยนะครับก็คือจะสุ่มมานั่นเอง ถ้าได้ quest ฟักไข่นะครับคุณก็จะได้ candy ของน้องเอเลซันนะฮะน้องตัวเนี้ยนะครับก็โอ้แม่เจ้าของน้องนี่มาเยอะมากเลยนะ Stardust 500นะครับ3เม็ด ถ้าฟักไข่3ฟองนะครับจะได้จับร่าง2ของมาลิฟนะครับ ตัวนี้ร่าง3เก่งมากนะครับ ฟรับพรี นะฮะแล้วก็จะได้ลูกอม XL ของน้องเอเลซันนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยลูกอม XL นะครับคือลูกอม XL ก็จะ เอาไว้ power up โปเกมอนนะฮะจาก เลเวล40 ไปถึง 50 นะฮะจะใช้ก็ต่อเมื่อ คุณอัพโปเกมอนไปแบบเอ้ยสุดแล้วนะครับใช้ลูกอมธรรมดาไม่ได้แล้วมันถึงจะใช้ลูกอม XL นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัว100 652นะครับ Battle in a Raid ก็คือสู้บอสนะครับสู้บอสนั่นเองนะครับ สู้บอสก็จะได้ candy 3เม็ด Stardust 500ชนะ3บอสก็จะได้จับ Hunter IV 10841แล้วก็ได้ candy XL ของน้องเอเลซันนะครับ Power Up โปเกมอน5ครั้งจะได้ Stardust หรือจับกูปิน IV 100 371 อีมอก้า IV 100 700นะฮะทุกอย่างก็จะสุ่มมาให้นะฮะแต่ละเสาถึงแม้จะเป็น quest เดียวกันก็อาจได้ของรางวัลที่แตกต่างกันก็ได้นะครับ แล้วถ้าใครซื้อตั๋วนะฮะตั๋ว raid นะตั๋ว raid นะก็จะมี quest มาให้ก็คือจับโปเกมอน10ตัวได้ Stardust 1,000 หมุนเสาหรือโปเกสต็อป3เสา3ยิมนะ ก็จะได้โปเกบอล20 ลูกนะครับ Battle in the Raid จะได้ XP 1,000 แล้วก็มีโอกาสได้ ไม่ใช่มีโอกาสสิได้เลย Candy XL กับ Candy ธรรมดา Stardust อีก 1,000 นะครับ ส่วนคนที่ซื้อตั๋วฟักไข่อย่างผมก็ได้เหมือนกัน นะครับรางวัลเหมือนกันเลยเดะ นอกจากนั้นก็ยังมี Collection Challenge ครับ Collection Challenge ก็เขาให้เราไปจับตัวนะให้ครบ นี่จับเบลสเปาแกสลี่กูปินโรซิเลียพุนกัตนะตันคีแล้วก็ได้ reward ใหญ่คือ Stardust 500 ได้จับ Haunter แล้วก็สับปะรด3ลูกนะครับอันนี้สำหรับ Collection Challenge พิษนะ Collection Challenge ไฟฟ้านะครับก็ให้จับแมกนิไมต์นะมาลีฟอีมอก้า โทเกะเดมารุนะฮะเดนเดเนะแล้วก็กรอบบินนะครับ reward ใหญ่ก็จะได้ Stardust 500นะ ฟาฟรีนะครับ แล้วก็ สับปะรดนะครับ แล้วก็ shiny ใหม่นะครับ น้อง เอเลซันนี่จะมี shiny ด้วยนะครับก็หากันไว้นะครับฟักไข่จากไข่10 โลเท่านั้น นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ quest ต่างๆที่จะต้องทำ นะกิจกรรมจะมีถึงนู่นเลยนะวันศุกร์นะครับใช่ป่ะ วันศุกร์ศุกร์เสาร์ละศุกร์ประมาณศุกร์ป่ะน่าจะศุกร์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยกิจกรรมจะถึงวันศุกร์ก็ฟักไข่10 กิโลหาน้องตัวนี้ให้ได้นะครับผมก็จะเริ่มฟักแล้วนะครับแล้วก็ บัตรตีบอสทางไกลตั้งแต่วันที่18ถึง21จะใช้ได้สูงสุด20ครั้ง แล้วก็ วันที่22ถึง24จะ no limit ก็มาตีบอสกับผมได้เดี๋ยวผมจะหาเวลาแล้วก็ชวนตีนะครับผมอ่ะกด subscription ไว้แล้วกันนะครับวันนี้ตีแน่นอน 2-3 รอบก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวบ่ายเที่ยงอะไรเงี้ย เที่ยงตีนี่นะฮะเดี๋ยวผมขอดูไข่ก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ นะนี่ก็ข้อมูลจากเว็บ Leak Duck นะครับต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ